ช่วงนี้มาติดตามการฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้กันนะคะ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวานนี้ที่บริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยนำโดยศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติเสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากนั้นคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อมอบน้ำยากำจัดเชื้อดับกลิ่นพระราชทานสำหรับการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ต่อจากนั้นคณะเดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่มอบเงินสนับสนุนพระราชทานจำนวน สิบ ล้านบาทเพื่อนำไปใช้ในการจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนในกิจกรรมเพื่อนพึ่งพาอาชีวะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสงขลาภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืนโดยมีจุดบริการ Fix It จิตอาสาจำนวน หกสิบสอง จุดครอบคลุมพื้นที่ประสบภัยในจังหวัดสงขลา และโรงพระราชทานเพื่อนพึ่งพาอาชีวะจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งโดยระดมคณะครูนักศึกษาและนักเรียนอาชีวะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่งจากสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัด สามสิบเจ็ด จังหวัดจากทั่วประเทศเพื่อนำความรู้ความสามารถไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจังหวัดสงขลาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ จังหวัดสงขลาประสบอุทกภัยจากร่องมรสุมพาดผ่านและความกดอากาศต่ำที่แผ่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่เศรษฐกิจสถานที่ราชการโรงพยาบาลโรงเรียนวัดมัสยิดสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายและผลกระทบใน สิบหก อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตำบล เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ชุมชน มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ประชาชนเดือดร้อน สี่พันห้าสิบสาม ครัวเรือน ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูและเยียวยาค่ะ